องหลังคาทำเป็นหัวพญานาคยกเว้นพระอุโบสถวัดตาลาน ไม่มีช่อฟ้าพญาหางหงส์เป็นศิลปะพระราชนิยมของ จังหวัด ภาค เขาเรียกว่าเป็นศิลปะนอกแบบ ซึ่งมีเฉพาะในสมัยรัชกาลที่สามและพระที่รัชกาลที่สามนั้นทรงบูรณะปฏิสังขรณ์จะมีศิลปะประมาณนี้ส่วนที่เหลือ ก็จะเป็นศิลปะแบบไทย ศิลปะแบบไทยของทุกวัด จะมีช่อฟ้าพญาหงส์มีพญานาคเป็นช่อฟ้าอยู่ บน
สวัสดีค่ะ มาทำอะไรคะ
หน้า
มาพาหลิงมาสวดมนต์ข้ามสองปี
และก็ได้รับการ
ข้ามส่งปีเลย
ผู้ที่
เร็วหลิงสวัสดีผู้ใหญ่ก่อนเร็ว
อุปถัมภ์ค้ำจุนบำรุงพระศาสนา จึงมีส่วนแห่งความเป็นผู้ประเสริฐควรค่าแก่การยกย่องนับถือบูชาอย่างน้อยที่สุด
โดนแน่ๆเลย
บุญของตัวของแต่ละคนแต่ละท่านที่
สวัสดี
อีกข้างหนึ่ง
ทำการศึกษาพระพุทธศาสนาไม่ว่าส่วนไหนก็ตาม
จะทำเก๋ได้ไหมทำเก๋เลยดีกว่าเอาเลยคนละข้างคนละข้างงับคอเก๋เลยคนละข้าง
ก็ เติม ตัวของแต่ละคนนะครับอย่างในวันนี้ที่เราได้มาพิธี
งับคอเก๋เร็วงับคอเก๋งับคอเก๋ งับคอเก๋เร็ว
ชะตา
งับคอหมามาได้ปะได้ปะได้ปะ
บูชาพระบูชาพระประจำวัน
งั้นหมามาคนละข้างกันดีกว่า
ส่วนหนึ่งนั้นก็มีการทำบุญพระศาสนา เราได้
โอ้ยเหนื่อย
ทำบุญด้วยปัจจัยกุศล
โอ้ยเหนื่อย พักก่อนได้ปะ
เงินปัจจัยบูชาดวงชะตาหนึ่งร้อยบาทนั้น
พักก่อนแล้วงับใหม่นะ พักพักก่อนแล้วงับใหม่นะ
รวมเข้าเป็นกองกลางละร้อยละร้อยร้อยเป็นเงินกองใหญ่เป็นเงินก้อนใหญ่
เฮ้ยใช่พี่เจียมปะครับ
มีในฐานะที่เป็นเจ้าอาวาสและก็คณะสงฆ์ได้บริหารจัดการกับเงินเหล่านี้เป็นการ
สวัสดีครับพี่เจียมสวัสดีครับ
สวยแล้วนักเรียน
บูชาบูชาด้วยการบูรณะปฏิสังขรณ์บูรณะ
สวัสดีค่ะสวยๆก่อนโอ้ยคนสวยไปไหนมาคะ
วัดวาอาวาสคือวัดของนี้
ไม่สวัสดีงับคอ
ซึ่งการกระทำแบบนี้
สวัสดีไหม ไม่สวัสดีงับคอ
ในส่วนของการบูชาผู้เคราะห์
งับคองับคองับคอ
กินหนมเปล่ากินหนมไหม
มาแบบนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก
กินขนมไหม
ในสมัยพระเดช
สวัสดีก่อนเร็วสวัสดีเจ๊เจี๊ยบก่อน
พระคุณหลวงพ่อ
คออยู่ไหนอ่ะ
เจ้าคุณพระเทพสุทธิเมธีซึ่ง
ทำไมลูกชิ้นไม่มีคออ่ะ
พี่เจียมสวัสดีครับ
องค์นั้นเป็น
มาม่า
ดีครับ
พระราช
หลิงหลิง
ลูกชิ้นไม่
สงฆ์ทำนี้
อาแจกเสร็จแล้วหลิงหลิง
สืบต่อกันมาสืบทอดกันมา
หลิงหลิงสวัสดีลูก
นั่นก็
หลิงหลิง
เดี๋ยวจะไปตะวัน
ไปไปลงเบียร์ดีกว่า
ญาติโยมจะนึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กเรื่อง
ไป เที่ยวไปลงเบียร์ไปป่ะ
ไปไหมไปตะวัน
น้อย
ไปป่ะ
แดงไหมไปไหม
เป็นเรื่องใหญ่
ไปไหม
เงินปัจจัยของโยมเนี่ย
ไปอีไปแล้ว ไปป่ะเอารถมาป่ะ
คนละร้อยละร้อยที่บูชาดวงชะตามาและพระสงฆ์
ไปป่ะเนี่ย
ชะตานี้
อีจองได้เนี่ย
รวมกันแล้วเนี่ย
ไปป่ะ
ใครถามอะไรไม่ตอบงับคอ
ในสมัย
ไม่ไปใช่ไหม
ท่านเจ้าคุณอาจารย์เจ้าคุณพระสิริเพชรมุนีนั้นปีหนึ่งประมาณ หนึ่งล้านเศษ
สวัสดี สวัสดีครับ
หนึ่งล้านเศษนี้
ก็สวัสดีครับ
ไหนคนจะไปโรงเบียร์อยู่ไหนนะ
บูรณะปฏิสังขรณ์วัดเป็นเรื่องใหญ่
อยู่นู่นครับ
งอนนะ
เป็นเห็นเห็น
ไม่มาสายอ่ะ
เห็นรูปเห็นหน้าขึ้นมาอย่างชัดเจน
เพิ่งดูหนังจบ
ท่านทั้งหลายก็กลายเป็นนาคะ
เพิ่งดูหนังจบ
กันหนึ่งอาจจะถึงหนึ่งว่าพญามุจลิน ปกป้อง
ฟ้าเดียวครับ
ไม่ให้เผลอตกต้องพระวรกายขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นเรื่องของพระพุทธศาสนาแล้วท่านทั้งหลายก็ช่วยกันดูแลรักษาพระพุทธศาสนาเช่นเพชรพยามุจลินนั้น
ข้าวหมูแดงไงเล่นไม่ได้
นี้
ต้องเอาตรงไหนฝั่งนู้นเหรอครับ
ในทางโหราศาสตร์ดาวเสาร์
เอ้าตัวป้าสวัสดีพี่
หมายถึงอะไร ดาวเสาร์เป็นดาวบาปเคราะห์หมายถึงความทุกข์
แล้วก็เหลือมาให้กู
หมายถึงความโศก
ไปเอาตรงไหนมาครับพี่ป้าครับ
หมายถึงความ หมายถึง ที่ดินหมายถึงความมั่งคั่ง แล้ว ความทุกข์ความโศกเศร้าความยากลำบากมันดีอย่างไรจึงต้องมาบูชา ในการบูชานั้น เรื่องใดเรื่องดีก็ยกย่องเชิดชู
หมาเอาอะไรอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเข้าคิวให้
เรื่องใด
สองกระทงไปต่อแม่เลยเนี่ย
ไม่ดี
โอเค
ให้เป็นความดี
เฮ้ยตอนนี้คนยังน้อย
นั่นก็คือว่า ท่านที่เกิดวันเสาร์ ทำการบูชาพระเสาร์นั้น ให้ตั้งจิตอธิษฐานขอให้พระเสาร์ซึ่งมี กำลัง สิทธิ์ ปกป้องคุ้มครองรักษาเราพร้อมกับครอบครัว ให้ห่างหายจากความเศร้าโศกเสียใจ จากความทุกข์ยาก